คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จะขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีไม่ควรรับชมครับผม และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้อยแก้วมหาเฮงแปดแปดแปดด้วยครับผม หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผม ขอให้โชคดีมีชัย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาพบกับติ๊กห้อยแก้วมหาเฮงแปดแปดแปดครับผม แล้วก็ทางช่องเดชามหาโชคด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็จะมาสรุป บนล่างให้นะครับผมนำนี้นะ เพื่อจะไปลุ้น วันที่ สิบหก กันยายนหกห้านี้นะครับผมนะก่อนอื่นก็ต้องขอ ฝากท่านสมาชิก ทุกท่านด้วยนะครับผมนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ช่องนี้ให้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม มาติดตามกันเลยครับ มาดู สูตร หลักสิบหน่วยล่างหกชุดครับผมนะ ล่าสุดนี่งวดวันที่หนึ่งกันยายนหกห้านี้ ให้เดทไปที่สามเก้าแล้วก็แปดแปดเนาะออกสามแปดนะสามแปดแปดสามนะตรงนี้นะ ให้ไปแค่สี่ชุดงวดที่แล้วเนาะมันเป็นเจอเบิ้ลแปดแปดเนาะก็เลย ตัดอยู่เรื่อยสี่ชุดนะแต่ชุดนี้ อยู่ที่เจ็ด เจ็ดสองกับสามเก้านะครับก็ได้เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดสอง สองสาม สองเก้า สามเก้านะอันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่น่าติดตามนะครับผมนะ นี่คือ ชุดล่างนะครับผมนะชุดล่างหกชุดนะ แล้วก็จะเป็นชุดนี้นะ ชุดนี้จะเป็นเลขท้ายสองตัว นะงวดที่แล้วให้ไปแปดเก้าศูนย์กับสองสามสี่ก็ออก แปดสามนะ ท้าย เลขท้ายสองตัวออกแปดสามนะ แปดสามนะ งวดนี้ก็ให้ไปที่ เจ็ด สามเก้าแล้วก็สองสี่หกนะก็ จับชุดใส่ได้นะครับผมนะอันนี้ก็สามารถ ดูย้อนหลังได้นะครับผมนะ อันนี้คือชุดสรุปล่างนะครับผมนะ และล่างอีกชุดหนึ่งนะที่ คำนวณสูตรออกมาได้ ล่าสุดนี่ ได้สามเก้านะครับก็น่าลุ้นครับสามกับเก้าเด่นนะเด่น เด่นนะงวดนี้วันที่หนึ่ง งวดที่หนึ่งกันยายนห้านี้ก็เด่นไปที่แปดนะชนกันนะก็ได้ออกแปดสามนะ ชุดนี้วันที่สิบหกกันยายนห้านี้นะ ได้สามกับเก้าเด่นนะครับผมนะก็ตามตามได้นะครับผมหากไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านไปนะครับผมนะ อันนี้คือ นี่จะเป็นสูตรบนนะครับ สูตรบนนี่ก็ เป็นสูตร หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับผมนะ ก็งวดที่แล้วให้ไปเด่นอยู่ที่สาม สอง สองก็ออกสาม สาม สองนะครับผมก็จับคู่ได้สาม สองนะได้คุยครับแต่งวดนี้วันที่สิบหกกันยายนห้านี้นะครับผมก็จับ ชุดมาเป็นหลักร้อย หลักสิบหลักหน่วยนะก็ให้ท่านสมาชิก วิเคราะห์ดูดีครับผมก่อนที่ท่านจะเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมนะ ก็เด่นอยู่ที่สอง ห้า สามนะครับผมนะเด่นได้นะ ตามที่ผมชอบก็ชอบสอง สาม ห้านะงวดนี้นะก็ ให้ท่านสมาชิกติดตามได้นะครับวันนี้นะนี่คือบนนะครับผมชุดบน ในชุดบนก็มีตัวนึงนะจะเป็นตัวนี้นะท่านสมาชิก นะนี่นี่จะเป็นสูตรบนคำนวณแปด แปดตัวจับคู่บนเด่นนะ งวดที่แล้วเด่นอยู่ที่ สูตรที่หนึ่งจะได้หนึ่งสี่สามหกนะ เนี่ยหนึ่งสี่สามหก แล้วก็ศูนย์สามสองห้าก็สรุปออก สรุปออก เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งออกสามสามสองเลยนะครับออก สามสามสองนะครับผมนี่ จะมีสามแล้วก็สามแล้วก็สองนะสามสอง วันนี้ก็เด่นอยู่ที่ห้าแปดเจ็ดศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งศูนย์สามอ่าก็ลุ้นกันว่าจะมาตัวไหนนะครับผม นี่คือเป็นยอดสรุปนะที่ผมคำนวณตามสูตรมานะครับผม แล้วมาดูตัวสรุปครับ อันนี้คือเด่น เด่นวันที่สิบหกกันยายนห้านี้นะครับนะ นี่ก็ จะเด่นอยู่ที่สามกับเก้านะครับผมอันนี้ เล่นในทั้งบนทั้งล่างเลยครับผมเน้นเน้นล่างแต่กันบนไว้ด้วยนะครับผมนะตัวนี้นะ จะเด่นอยู่ที่ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหกนะครับแล้วก็ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหกนะครับผมหากท่านสมาชิกชอบหลักสามก็สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ได้เลยนะ หากท่านชอบหลักเก้าอ่าก็ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหกนะ ก็มีอีกตัวเลือกหนึ่งครับถ้าชอบเจ็ดก็นี่เจ็ดหนึ่งเลยเจ็ดสาม เจ็ดหกนะครับผมนะก็ให้ท่านสมาชิก ติดตามได้ครับผม หากท่านชอบแล้วก็โดนใจท่านสมาชิกก็ตามได้ครับไม่ชอบก็ผ่านผ่านไปครับผมนะ ก็ อันนี้จะเป็นเน้นบนครับตัวนี้จะเป็นเน้นบนนะ อันนี้ก็เป็นเน้นบนการล่างได้นะครับผมการผิดพลาดนะ บางครั้งให้บนออกล่างก็มีบางครั้งให้ล่างก็ออกบนก็มีนะก็ให้ท่านสมาชิกวิเคราะห์ดูดี ว่าชอบโดนใจท่านหรือเปล่านะ หากท่านชอบก็ตามได้เลยนะ วันนี้นะวันที่สิบหกกันยายนห้านี้นะครับผมเนี่ย สิบหกกันยายนห้านะครับนะ ส่วนเน้นบนนี่จะ เด่นอยู่ที่สาม ห้าแล้วก็หนึ่งนะ เด่นนะ อันนี้สามเด่นมากนะวันนี้ลองมาก็เป็นห้านะครับผมแล้วก็หนึ่งนะ บนนะครับ สามตัวจะให้มาอยู่สี่ชุดครับผมจะมีสอง สาม ห้านะแล้วก็สาม ห้า หนึ่ง แล้วก็เก้า แปด หนึ่งแล้วก็เจ็ด สอง หนึ่งนะครับนะ อันนี้ก็สี่ชุดไม่เยอะนะครับสี่ชุดเนี่ยนะ ก็ เลือกจับจองได้นะครับ เหลืออีกสองวันถึงสามวันนี้นะ แล้วก็ส่วนเลขท้ายสองตัวนี้จะมีอยู่สี่จะมีอยู่หกชุดเนาะหกชุดจะมี สอง สาม สอง หนึ่ง สอง ห้าอ่าแล้วก็สาม ห้า แปด หนึ่ง ห้า หนึ่งนะ อันนี้คือจับมาหกชุดนะ จริงๆแล้วว่าจะจับเก้าหนึ่งกับ เจ็ดหนึ่งมาแต่ก็ คิดว่าน่าจะมาล่างนะก็เลย จับไปชุดชุดล่างนะเน้นล่างเน้นไว้ชุดล่างนะ ก็แล้วแต่ท่านสมาชิกชอบนะ ก็ผมถึงบอกว่า ให้ซื้อล่างกันบนซื้อบนกันล่างไว้ได้นะท่านสมาชิกนะ ซื้อกันไม่ได้เลยนะ ท่านชอบก็ตามตามได้นะครับนะ อันนี้นี่ชุดนี้เน้นล่างแต่กันบน อันนี้ชุดบนเน้นล่างโอนชุดบนนะเน้นบนกันล่างอ่ะก็ บางครั้งให้บนออกบน หรือออกล่างก็มี ไม่แน่ไม่นอนเนาะให้หวยนะครับเนาะ ก็ให้ท่านสมาชิกชอบหากโดนใจท่านก็ จัดตามที่ท่านโดนใจนะหากไม่โดนใจท่านก็ปล่อยผ่านไปครับผม วันนี้ก็ ฝากช่องติ๊กห้วยแก้วมาเฮงแปดแปดแปดด้วยนะครับผมนะ หากท่านชอบก็ช่วยดู โฆษณา นิดหน่อยนะครับผมนะที่โฆษณาไม่ไม่ไม่นานนะครับโฆษณาก็ อย่ากดข้ามกันเลยนะครับนะก็ดูดูกันหน่อยนะเออถ้าสมาชิกเด้อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมก็ อย่างหนึ่งผมทำช่อง YouTube ผมก็ต้อง อยากได้ยอดยูอยากได้ยอดวิวเนาะก็ หากท่านสมาชิกรักกันจริงติดตามกันจริงก็ ดูให้กับผมด้วยนะครับผมนะ โอเคครับงวดนี้วันที่สิบหกกันยายนหกห้านี้ก็ขอให้ท่านสมาชิก โชคดีมีชัยร่ำรวยเฮงๆปังๆครับสุดปังนะครับงวดนี้นะอ่าโอเคครับสุดท้ายนี้ ติ๊กห้วยแก้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้พบกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ